เบิ่งพี่น้องเบิ่งงามคักจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง ว้ายดี
สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่ป้าแอมสิให้พี่น้องเบิ่งอันหนึงอันน้องเนาะ ป้าแอมตื่นเต้นแฮงพี่น้องรอบในรอบปีป้าแอมเห็นเห็ดปวกจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ
ไปเบิ่งป้าแอมเห็นแล้วพี่น้องป้าแอมเห็นอยู่ทางนานี่แหละจ้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยป้าแอมเห็นแล้วป้าแอมก็แล่นเมือเอากระตาจ้ะพี่น้องป้าแอมเห็นเห็ดป้าแอมก็แล่นเมือเอากระตาอยู่เรือนเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นน่ะโอ้ยเดี๋ยวจะป้าแอมสิให้เบิ่งอีกพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะพี่พี่น้องพี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งป้าแอมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเด้อจ้ะเด้อคือสิได้ทั้งเก็บทั้งถ่ายนี่แหละจ้ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งแอมเก็บอันเคลียร์ออกให้เบิ่งก่อนจ้ะกำลังงามจ้ะพี่น้องบานแน่ตูมแน่พุ่นพี่น้องหลายจุ่มอยู่จ้าหลายจุ่มอยู่เบิ่งพี่น้องน้อยๆก็มีจ้าน้อยๆก็มีจ้าเดี๋ยวมาเก็บนำกันจ้าบัดนี้ป้าแอมหาแนวเอางัดก่อนวางไว้ไสละบุแหละมีดก็อันนี้อืมเดี๋ยวงัดไว้งัดไว้จั่งสิมาดึงเอาเด้อจ้ะพี่น้องเด้องัดไว้งัดไว้ก่อนงัดก็ยากบัดนี้ฮากไม้พี่น้องเอ้ยอืมงามอีหลีพี่น้องโอ๊ยสะออนเด้สะออนเด้พี่น้องป้าแอมตื่นเต้นป้าแอมแฮ่งย้านว่าบ่ได้เก็บอยู่ปีนี้มันเกิดล้าล้าบ้านอื่นเขาเก็บตั้งแต่นานเป็นเดือนแล้วบ้านป้าแอมกำลังได้เก็บนี่พี่น้องนี่กำลังเห็นเห็ดในรอบหลายเดือนมานี่หมู่เก็บวืนๆเนาะทางจังหวัดอื่นเนาะพี่น้องเนาะเด้อจ้ะงามๆเลยจ้ะพี่น้องงามงามอืมพอดีแกงเลยจ้าแบบนี้ บางคนเขาเจ้ามักแกงดอกบานๆบางคนก็มักแกงดอกตูมๆเนาะจ้ะเนาะป้าแอมว่าดอกบานๆมันส่ำมันก็บ่บานแรงเนาะจ้ะมันกำลังบานนี่มันกำลังพอดีแกงเลยค่ะพี่น้องส่ำนี้นะส่ำนี้พอดีแกงเลยจ้าเก็บเอาให้หมด <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ยมาเก็บนำป้าแอมเด้อจ้ะอยู่หลังอยู่อั่นบ่ได้ไกลเรือนป้าแอมดอกจ้ะใกล้ๆเรือนป้าแอมนี่แหละใกล้ๆบ้านป้าแอมเอง อืม มื้ออื่นป้าแอมก็สิไปเก็บแต่ดึกเด้อพี่น้อง ป้าแอมสิไปเก็บแต่ดึกมื้ออื่นเช้าเด้อจ้า ก็บ่ได้ลงคลิปมานานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป้าแอมก็คายากอยู่ขออภัยหลายๆ ต่อไปก็สิพยายามหาเวลาทำคลิปแหละจ้าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย มาเก็บกับป้าแอมเด้อ ป้าแอมเก็บ โอ้ย เมื่อนี้ป้าแอมสิไป สิไปเลาะอีกพี่น้องเอ้ย เลาะเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ <laughs> เลาะเบิดมื้อแล้วป้าแอมมื้อนี้ คักอีหลี โอ้ย สะออนเด้อพี่น้อง ตื่นเต้นป้าแอมนะ บ่คิดว่าสิได้เก็บเห็ดได้มื้อนี้นะ ไม่คิดเลย เป็นบุญเป็นวาสนาอีหลี โอ้ยนะ คักอีหลี นี่ หลายเติบอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ป้าแอมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็เลยบ่เห็นภาพรวมจ้ะ นี่ทั้งจูมทั้งบานเนาะจ้ะ เห็ดก็ได้ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้ะ นี่เสียงไก่เสียงกามีเบิด อืม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ทั้งจูมทั้งบานอยู่นำกันเลยจ้ะ น่ะเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ เอาเมื่อแกงร้อนๆสดเนาะพี่น้องเนาะ ล้างคักๆก็สองน้ำสามน้ำแล้วก็แกงบัดนี้ เอาดอกจูมก่อนพี่น้อง จักหน่อยป้าแอมเหยียบแปดแปด ต้องเอาซะก่อนมันสิบ่เห็น เห็นอันใดก็เอาอันนั้นก่อนเลยป้าแอมนี่ ย้าน ย้านมันเหยียบเนาะจ้ะเนาะ อืม พอดีงามเลยพี่น้องเอ้ยน่ะ ย่างเข้ามาเลาะเบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ย ป้าแอมนะ บ่ได้เอาหยังมาบัดนี้ป้าแอมก็คืนไปเอากระตามากับมีด เห็นเห็ดแล้วคืนไปเอากระตากับมีดก่อน <laughs> บ่คิดว่าสิเห็นเห็ดเนาะ อืม โอ้ย จุ่มนี่งามเด้อพี่น้อง จุ่มนี่งามๆพี่น้อง งามๆงามๆเลยจ้า อืม <laughs> ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามันสั่นมันส่ายก็ได้ ป้าแอมถ่ายมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งเด้อจ้ะนี่นะ เอาดอกตูมก่อนพี่น้อง เห็นดอกตูม ดอกใหญ่ใหญ่ เห็นดอกตูมใหญ่ๆ อืม อืม ขออภัยเด้อจ้ะ มันสั่นมันสิสั่งก็ได้ อืม ไกลทาง <laughs> ไกลทาง ฟ้าวเก็บจ้ะ ฟ้าวเก็บ มันไกลทางเนาะ อยากอายคนเด้ บ่แม่นหยังเด้ <laughs> อืม นี่ ดึงเอาโลด ขาดก็ขาด ดึงก็ขาด ขาดก็อย่างมัน มันจูมมันนี่พี่น้อง จิ้มก่อน มันบ่ขึ้นดอกแบบนี้ มันต้องจิ้ม มันต้องจิ้มค่ะ มันต้องจิ้ม อืม อืม น่ะพี่น้องได้หลายเติบเด้อจ้าพี่น้อง ได้หลายเติบ ได้หลายเติบจ้ะ ย่างเลาะมาก็เห็นอีกจุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่ง ดอกงามๆพี่น้อง ดอกแบบ แบบงามแฮงจ้ะ แข็งกระดอดกระแดดอยู่พี่น้อง อื้อหือ ดึงง่ายๆเลย ดึงง่ายๆเลยพี่น้อง ดึงง่ายๆ เอ้า ทรงสิบ่ขึ้นแท้ดอกนี่ อือ จิ้มจิ้มจิ้ม อืม คักๆๆ กำลังหยองว่าดึงง่ายได้จิ้มเสย เบิ่งพี่น้องเบิ่งดอกมันงามงามเลยจ้ะ เห็ดป่าเนาะ เห็ดป่า เบิ่งแหน่ขายาวๆพี่น้อง
มาหาอยากหากินเด้อ บ่ได้มาหยังเด้อ
อืม รอบแรกของปี เอาให้เบิดพี่น้อง เอาให้เบิด ดอกใหญ่ๆนี่มัน โอ้ย เอาสลันก็บ่ออก <laughs> อืม
พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง
อืม โอ้ยเนาะ ไปโทรมาเนาะ เบิดบาดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าแอมหาเลาะเบิ่งอีก อันนี้เนาะ เกือบเต็มกะตาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าแอมแหน่เด้อจ้ะ